สวัสดีค่ะน้องหอมเมืองเล็นนะคะ วันนี้นะคะน้องหอมก็กินก๋วยเตี๋ยวชามละ3 บาท นี่เลยถ้วยน่ารักมาก เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ แล้วขอตะเกียบหน่อยค่ะพี่
น้องหอมจะเปรียบเทียบถ้วยให้เขาดูว่าถ้วยอันนี้อันนั้น3 บาทอันนี้20อ่ะ
อันนี้จะเป็นถ้วย20 บาท
20 บาทประมาณนี้ แล้วก็นั่นก็3 บาท
นี่ก็ลูกชิ้นก็จะลูกหนึ่ง แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็น3 บาทนะคะ ลูกชิ้นก็จะประมาณนี้ เนื้อก็ประมาณนี้ ไม่เล็กจริงๆ
รดน้ำเลย
อร่อย
โอเคไหม อร่อยฮะ
ไม่ต้องปรุงอะไรเลย รสเลยอ่ะ
ครบเลย หอมกินหมดไหม5 ถ้วย
หมดแล้วถ้วยนึง
ไปแล้วถ้วยหนึ่ง น้องหอมกินหมดไปแล้วถ้วยหนึ่งครับอันนี้ถ้วยที่สอง
แล้วก็หิวด้วยนะคะ อยู่ที่ไหนเด็ก
อยู่ที่ตรงทางกลับรถ เข้าสนามบินดอนเมือง เลยก๋วยเตี๋ยวเรือในใช้มา เลยปั๊มปตท.มาก็จะมีแบบเหมือนศาลเจ้าเปิดศาล ต้นไทรใหญ่ๆตรงนี้ก็เป็นเวิ้ง ร้านจะชื่อนี้เลย ก๋วยเตี๋ยว3 บาทคุณปื้ม
อันนี้ถ้วยที่3
อันนี้เขามารีวิวกันนะฮะถ้วยเล็กๆ3 บาท รสชาติเป็นไงน้องหอม
อร่อยค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรเลยสำหรับน้องหอมนะคะ เพราะว่าเขาก็ทำมาพอดีนะ
จริงๆใส่นั่นได้ด้วยเนี่ย ใส่ไหม ออกมาปะ อ๋อ โอเค อันนี้เป็นหมูสเต๊ะ สั่งมาอันนี้คือชามปกติเนี่ยครับ อันนี้คือชามปกติแล้วก็
อันนี้จะให้ท่านพี่
อันนี้หมูสเต๊ะนะครับถ้าทางน่ากิน เดี๋ยวให้น้องหอมลองทานหมูสเต๊ะ ลองทานหมูสเต๊ะก่อน หมูสเต๊ะสักชิมแล้วหน่อย
อันนี้ชามใหญ่20 บาท จะเป็นเส้นเล็ก ก็จะมีตับประกอบด้วยตับแล้วก็มีหมู น้องหอมจะเป็นเนื้อหมู ก็มีผักบุ้ง
น้ำจิ้มก็ข้นๆใช่ไหม ข้นไหม ไม่ค่อยข้นเท่าไหร่
ไม่ค่อยเท่าไหร่
เหลวๆ
เดี๋ยว
น้องหอมกินก๋วยเตี๋ยว3 บาทไป3 จานนะครับ แล้วมีน้องหอมมีอันใหญ่ด้วย หมูเต๊ะเป็นไงใช้ได้ไหม
น้ำจิ้มหอยเข้มข้น
โอเค
ได้ เลยนะ
คือมาทานได้นะครับอยู่ตรงที่กลับรถ ไปสนามบินดอนเมือง ก็คือมาจาก เหมือนเส้นที่ไป วิภาวดี ผ่านสนามบินดอนเมือง มาเนี่ย ก็ชิดซ้ายเข้าเลนซ้ายเลยครับ ผ่านก๋วยเตี๋ยวในใช้ แล้วก็มาเจอปั๊มปตท.ถัดจากปั๊มปตท.จะเห็นป้ายสีส้มเลยครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวปลื้มเนี่ย3 บาท ก็ให้พอประมาณ ก็30 บาทนะครับ10 ชามก็อิ่มแล้วเนี่ยถ้วยเล็กๆ3 บาทนี่10 ชามก็อิ่มนะหอมนะ เหมือนกัน
เพิ่มอีกนะ
หมูเต้อร่อย
นุ่มมันนุ่ม หมูมันนุ่ม น้ำจิ้มมัน จิ้ม
น้ำจิ้มน้อยไปหน่อย ไม่เป็นไรหรอก เพราะบางคนก็กินน้ำจิ้มนิดเดียวแต่ น้องหอม enjoy eating
ขอทานก่อนนะคะ
ได้เต็มๆ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว3 บาทในชามนะครับเล็กนิดเดียวอันนี้20อันนี้3 บาท จริงๆก็อิ่มอ่ะถ้วยเล็ก กินยาก
อร่อยนะ
อร่อย นี่นะครับ จากคำเดียวหมด แต่กิน10 ชามก็หมดนะ นี่เราสั่งมา5 ชามเลยนะ ถ้าจริงๆแล้วอ่ะ10 ชาม 30รสชาติดี เขาปรุงมาแล้วครับ
ใครโทรมาก็ไม่รู้
นี่ของน้องหอมจะอิ่มแล้วนะครับ อร่อยไหมน้องหอมช่วยน้องหอมเนี่ย
อร่อย
ให้ได้ดีเลยนะเอาของพี่ไปกินอีกหน่อยไหม
เดี๋ยวไปกินอีกร้านหนึ่ง
อ๋ออีกร้านนึงแล้วก็จะถ่ายงาน เป็นร้านเฉพาะทางของน้องหอมเลยอ๋อชอบ
วันนี้คือวันกินตอนกิน
วันกิน โอเค อ่ะ
คลิปนี้เป็นคลิปตอนมีกิน
โอเคอ่ะ จะถ่ายพี่ด้วยป่ะ เอากินให้หมดก่อนแล้ว นะครับเนื้อก็มีตับ เนื้อมีตับมาต่อมาอ้อยชิ้นหนึ่ง แล้วก็เนื้อสด เนื้อสด เนื้อเปื่อย เนื้อเปื่อยเหนียวครับ
พี่เคยอยากไปฝั่งนู้นได้ไหม จะไม่ติดคนค่ะ
เนื้อเปื่อยเหนียว
คำเดียวอ่ะ
คุณงาม ชาม20 บาท ชาม20 บาท ก็เยอะแล้ว จริงๆทำเดียวก็อิ่มนะครับ พอดีพี่บาร์ตี้ เขาถามว่า ชามเดียวเหรอ พี่เลยกลับมาสองชามเลย คือมันลองกินกันเล็กนะ น้องหอมกินหมดแล้วครับ อร่อยหมูเต๊ะน้องหอมชอบปกติอะน้องหอมจะไม่ค่อยกินหมูเต๊ะ น้อย ถ้าไม่อร่อยจริงก็ไม่กินนะครับ
นุ่มค่ะ
เนื้อมันนุ่ม นี่น้องหอมตกลงหอมกวาดไป3 ชามชามเล็ก3 ชามชามใหญ่1 ชามแล้วก็ หมูเต๊ะ มีทั้งหมด5 ไม้ น้องหอมเฮ้ยไม่ใช่ไม่ได้5 4 7 8 ไม้ น้องหอมทานไป5และ5 ไม้ครับ
ทั้งหมดมี8 ไม้เหมือนว่าเล่นเลย
ทั้งหมดมี8 ไม้น้องหอมเอา5 ไม้แล้วครับ ผมจะให้กินอีกไม้เป็นไม้ที่6น้องหอมอร่อยใหญ่เลยครับ หายากนะน้องหอมกินเยอะขนาดเนี้ย เพราะน้องหอมไป หมาเปล่า ปกติน้องหอมจะบอกว่าไม่เอาแล้วท่านพี่หอมอิ่มแต่นี่น้องหอมกินได้เรื่อยๆครับ ไม่เบื่อเพราะว่าอร่อยจริงหมูเต๊ะ
แน่นอน
อร่อยใช่ไหม
แล้วมันนุ่ม
มันนุ่ม
แต่มันไม่นุ่มนะ
นุ่มมาก
นุ่ม
ไม่เหนียว
ไม่เหนียว
เหมือนกินไก่ป่ะไม่ก็หมูนั่นน่ะแต่มันนุ่ม เพราะนี่หมูเต๊ะ
มันเป็นหมู
หมู
มันมีไก่ก็เหนียวนะ เดี๋ยวเรากินที่นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปต่อเดี๋ยวมาดูกันว่าน้องหอมจะไปกินร้านอะไร นี่
อ๋อยังกินได้อีกเหรอ ไม่รู้แหละก็ลองดูนะ
ต้องลองดู
ช่วงนี้น้องหอมเป็นวัยกำลังเจริญเติบโต
อายุมันกำลังไอ้นี่เนาะกำลังกิน
ใช่ กำลังกิน
ไม่นี่ให้พี่
ไม่หอมจะกินก็ได้นะ ถ้าหอมชอบ
อะไรติดไม่รู้
ไอ้นั่นมันมีเขาเรียกอะไรนะ บุญนุ่น
กินได้ไหม
ได้ดิ โอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่ทางลงแฮะ เป็นฟุตบาท เดี๋ยวต้อง